ยี่สิบสี่ แน่ เว้ย หาเร็วซะด้วยนะเอายี่สิบเอ็ดในยี่สิบเอ็ด โอ
อืม้
นี่เว้ยโอ้โห
จำสี
เก้าเก้าเก้า เก้าโอ้โห
อืม
เก่งมากเอาเดี๋ยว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  ไหนวะ โอ้โหคนอะไรวะเนี่ย
แต่จำสีก็เก่งนะ นะ
ไหนอ่ะไหนสิบอ่ะ
อืม
เอาสิแปะสิแปะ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 เอาแปะเลย เอาอะไรล่ะ อะไรล่ะมั่วแล้วมั่วแล้ว มั่วแล้วเอาเด็กอะไรวะ
แผ่นเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบเอ้ยสิบสองสิบสองไหนสิบสอง สองโอ้โหยี่สิบสามก่อนวะ โอ้แน่วะ เออแน่จริงๆว่ะ โอ้โห ยอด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 
จำสี
ยี่สิบสองไหนยี่สิบสองอ่ะ เออ
มัว
มั่วแล้วมั่วแล้วห้าเนี่ยห้าห้าห้า
เอามาสิมา
ห้า